ศิลปะสมัยสุโขทัย ศิลปะแบบสุโขทัยเป็นศิลปะที่เกิดขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18-19 ในบริเวณลุ่มแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แถบจังหวัดสุโขทัย อุตรดิตถ์ แพร่ พิษณุโลก และบริเวณลุ่มแม่น้ำปิง ทางตอนใต้ของจังหวัดกำแพงเพชร เป็นศิลปะที่เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ ผลงานสร้างสรรค์แบบสุโขทัยปรากฏในงานด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม สถาปัตยกรรมมีความงามและมีลักษณะเด่นเฉพาะ แม้จะได้รับอิทธิพลมาจากที่อื่นบ้าง แต่ก็มีการพัฒนาจนมีลักษณะเฉพาะของตนเอง สร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะสถูป โดยสามารถแบ่งตามที่มาของอิทธิพลได้ 3 แบบคือ 1. เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นเจดีย์ทรงสุโขทัยแท้ 2. เจดีย์ทรงกลมแบบลังกา พร้อมกับพระพุทธศาสนาแบบลัทธิลังกาวงศ์ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์แบบศรีวิชัย ที่มีฐานและองค์ระฆังสูงทำเป็นสี่เหลี่ยม 3. เจดีย์แบบศรีวิชัย หรือพระปรางค์ เลียนแบบศิลปะลพบุรี เป็นปรางค์เขมร ซึ่งมีอยู่เดิม แต่ถูกดัดแปลงเป็นปรางค์แบบไทย คือ ทรงสูงชะลูดขึ้นกว่าเดิม มียอดเรียวแหลมเพิ่มลวดลายตกแต่งแบบสุโขทัย ประติมากรรมพระพุทธรูปสุโขทัย จัดเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในบรรดาศิลปกรรมไทยนิยม สร้างสี่อิริยาบถคือ นั่ง นอน ยืน เดิน หรือที่เรียกกันว่า ปางลีลา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเฉพาะของสุโขทัยที่งดงามที่สุด ส่วนประติมากรรมที่งดงามอีกประเภทหนึ่ง คือ ลวดลายปูนปั้นประดับตกแต่งอาคาร และเทวรูปหล่อสำริดที่มีความงดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นคือ พระเกศรัศมีเป็นเปลว ขมวดพระเกศาเล็กน้อย พระพักตร์รูปไข่ พระโขนงโก่ง พระนาสิกงุ่ม พระโอษฐ์ยิ้มเล็กน้อย พระอังสะใหญ่ บันพระองค์เล็ก ครองจีวร ห่อเฉียงชายจีวรยาวลงมา ถึงพระนาคี คล้ายเป็นเขี้ยวตะขาบ สร้างเป็นปางต่างๆ เช่น ปางมารวิชัยประทับขัดสมาธิราบ ฐานเป็นหน้ากระดานเกลี้ยง เป็นต้น ในลัทธิพราหมณ์สมัยสุโขทัย ยังมีการทำเครื่องเคลือบดินเผา ที่เรียกว่าเครื่องสังคโลก อาจนำแบบอย่างมาจากจีน หรือช่างไทยเป็นผู้คิดค้นและพัฒนาขึ้นเอง ส่วนมากเป็นเครื่องถ้วยชาม เป็นเครื่องเคลือบเซลาดอนสีเขียวไข่กา ผลิตเพื่อใช้ราชอาณาจักรและส่งเป็นสินค้าออก นอกจากนี้ยังทำเป็นตุ๊กตา ส่วนประกอบของตกแต่งสถาปัตยกรรมพระพุทธศาสนาอีกด้วย จิตรกรรม ส่วนใหญ่ชำรุดเสียหายไปหมด มีแต่ภาพ ลายเส้นที่หลงเหลืออยู่ คือ ภาพแกะสลักบนเส้นเพดานในอุโมงค์ มณฑปวัตสีชุมนอกเมืองสุโขทัย แกะสลักเป็นเรื่องราวชาดกต่างๆ ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลังกา